ขอบคุณที่เข้ามาชม YouTube ช่อง PURIFILM channel ครับ จงใช้ชีวิตให้เหมือนกับผ้าขี้ริ้ว สวัสดีครับคุณผู้ชม คลิปนี้ผมมีข้อคิดเตือนใจ เรื่องของการใช้ชีวิตให้เหมือนกับผ้าขี้ริ้วมาฝากครับ ขออนุโมทนาบุญและกราบขอบพระคุณ ครูบาอาจารย์ทุกท่านที่ให้คติธรรมและข้อคิดในการดำเนินชีวิต และขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการจัดทำคลิปนี้ครับ ชีวิตของคนเรานั้นมีทั้งโชคดีและโชคร้าย เมื่อประสบพบเจอก็ขอให้คิดว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา เพราะชีวิตของคนเรานั้นมีขึ้นมีลง คลิปนี้ผมจึงเอาข้อคิดเตือนใจจากครูบาอาจารย์ เรื่องของการใช้ชีวิตให้เหมือนกับผ้าขี้ริ้วมาให้รับชม เพื่อจะเป็นประโยชน์และเป็นข้อคิดให้กับทุกท่าน เรามาดูกันครับว่าผ้าขี้ริ้วที่เราใช้อยู่ทุกวันนั้น จะให้ข้อคิดเตือนใจ และสอนอะไรให้กับเราบ้างครับ หนึ่ง ผ้าขี้ริ้วยอมสกปรกเพื่อให้สิ่งอื่นสะอาด คือการที่ยอมลำบากเพื่อให้ผู้อื่นเป็นสุข พ่อแม่ยอมเหนื่อยเพื่อให้ลูกหลานอยู่สุขสบาย ความสุขแท้ของคนคือการได้ยืนแอบยิ้มอยู่เบื้องหลังความสำเร็จครับ สอง ผ้าขี้ริ้วดูดซับความสกปรกได้ แต่ก็สลัดความสกปรกออกจากตัวได้ตลอดเวลา คือการที่รู้ตัวเองว่าสกปรก ถึงเวลาต้องชำระล้างแล้ว มิใช่อมความสกปรกไว้ แล้วแกล้งบอกว่าตนเองสะอาดครับ สาม ผ้าขี้ริ้วเป็นผ้าที่สะอาดที่สุด ในขณะที่คนมองว่าสกปรกที่สุด คือการฝึกหัดขัดเกลาตนเอง รู้จักถ่อมตนและอ่อนโยน ไม่โอหังอวดดี ให้เป็นที่รังเกียจหมั่นไส้ของคนอื่น เขาจะเป็นคนที่มีคุณค่า ไม่ว่าจะมาจากสกุลใด การศึกษามากหรือน้อยก็ตาม เป็นผู้ใฝ่รู้แต่ไม่อวดดี เหมือนผ้าขี้ริ้วห่อทองครับ สี่ ผ้าขี้ริ้วถึงจะเป็นผ้าไม่มีราคา แต่มีคุณค่ายิ่งใหญ่ได้ คือการที่พยายามทำตนให้มีคุณค่า ด้วยการทำงาน มิใช่ด้วยการประจบ ทำตนให้มีประโยชน์ ให้มีค่า ไม่ใช่งอมืองอเท้า น้อยเนื้อต่ำใจในวาสนาชะตาชีวิต ต้องสร้างกำลังใจให้ตนเอง อย่ารอคอยจากคนอื่นครับ ห้า ผ้าขี้ริ้วไม่เกี่ยงงอนว่าจะถูกใช้เช็ดถูอะไร คือการที่ยอมอาสาทำงานที่ได้รับมอบหมาย โดยไม่ปริปากบน รู้จักอาสาคน อาสาทำงาน ก็ต้องตั้งใจทำงาน โดยไม่เกี่ยงงอน ไม่ว่าจะเป็นงานใดๆก็ตาม คนที่ตกงาน เพราะไม่ยอมทำงานครับ หก ผ้าขี้ริ้วยอมให้ถูกใช้งานในที่สกปรกที่สุด การที่เรายอมทำในสิ่งที่คนอื่นรังเกียจ ที่เขาเห็นว่าเป็นงานชั้นต่ำ หากตั้งใจทำก็เป็นของมีค่าขึ้นมาได้ หรือยินดีในการบริการเหมือนคนที่อิ่มเอิบ เมื่อได้บริการรับใช้คนอื่น รับใช้สังคม หรือดีใจเมื่อมีคนมายินดี มาใช้บริการความรู้ ความสามารถของตน และยินดีที่ได้เสนอตัวเข้าไปบริการ มากกว่าเข้าไปบริหารครับ เจ็ด ผ้าขี้ริ้ว พอใจที่ได้อยู่เบื้องหลังความสะอาด คือควรพอใจที่ได้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของคนอื่น ต้องมีความพอใจที่จะทำงานปิดทองหลังพระ เป็นนายอินหรือนางอินผู้ปิดทองหลังพระ มีความสุขและภูมิใจที่ได้มอบความสำเร็จให้คนอื่น มีมากที่ผู้น้อยบางคนทำงานแล้วทำให้ผู้ใหญ่เล็กลง ขณะที่ตัวเองโตขึ้นครับ แปด ผ้าขี้ริ้ว ทนต่อการคัดถู ซักล้าง ไม่เปราะบาง คือมีความอดทน ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคปัญหา แม้จะเหนื่อยเพียงใดก็อดทนได้ เพื่อให้สำเร็จ มอบประโยชน์สุขแก่ผู้อื่น มีจิตใจหนักแน่น ไม่เปราะบางหักง่าย คือไม่เป็นคนทุกข์ง่าย ใจเบา แต่นิ่ง และหนักแน่น คงดุจแผ่นดินครับ เก้า ผ้าขี้ริ้ว แม้จะถูกมองว่าเป็นผ้าขี้ริ้ว แต่ไม่ทำตัวให้ขี้เร คือการที่รู้ตัวเองว่ากำลังถูกปรามาส สบประมาท จะต้องตั้งใจเอาชนะอุปสรรคตรงนั้นให้ได้ ไม่พ่ายแพ้ต่อคำปรามาสของผู้อื่น รู้ตัวตลอดเวลาว่ากำลังทำอะไร และมีกำลังใจในสิ่งนั้น มองเห็นคุณค่าจากสิ่งที่คนทั้งหลายมองว่าไร้ค่า เมื่อมีปัญหาให้หัดมองสองด้านเสมอ ผ้าขี้ริ้วมีเสน่ห์ เพราะยอมสัมผัสกับสิ่งสกปรกครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชม เรื่องของการใช้ชีวิตให้เหมือนกับผ้าขี้ริ้ว เราต้องทำตัวเองให้มีคุณค่า และมองเห็นค่าของตัวเองก่อน แล้วเราจะไม่รู้สึกท้อแท้ หมดหวัง ชีวิตของคนเราก็เช่นกัน หากทนความทุกข์ ยากลำบาก ยอมสัมผัสกับงานที่ต่ำต้อยได้ ก็จะมีเสน่ห์ และมีความหมาย ทุกคนจึงควรภาคเพียรพยายาม สร้างเสน่ห์ให้กับชีวิต อย่างที่ผ้าขี้ริ้ว สร้างเสน่ห์ให้กับตนเองครับ ขออนุโมทนาบุญและกราบขอบพระคุณ ครูบาอาจารย์ทุกท่านที่ให้คติธรรมและข้อคิดในการดำเนินชีวิต และขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการจัดทำคลิปนี้ และรับชมคลิปนี้สาธุครับติดตามรับชมได้ที่ YouTube ช่อง PURIFILM Channel พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ